เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเล่นเอาฝรั่งตะลึงครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับเรียกว่าตอนนี้กลายเป็นอภินิหารสำคัญไปแล้วครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย เอาชนะสิงคโปร์3-2ล่าสุดเล่ากันแบบนี้ครับว่าทีมชาติไทยอันดับฟีฟ่าโลกขยับ แล้วนะครับจากอันดับ96ของโลกเนี่ยกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่94ของโลกอย่างไม่เป็นทางการครับสาเหตุสำคัญนอกเหนือจากที่เราชนะสิงคโปร์แล้วเนี่ยก็มาจากการที่กัวเตมาลาแพ้ปานามาแล้วก็เอลซัลวาดอร์แพ้ซูรินามในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟเมื่อช่วงเช้าของวันที่14พฤศจิกายนทำให้คะแนนฟีฟ่าของไทยเนี่ยแซงทั้ง2ทีมตอนนี้ขึ้นไปประชิดทีมชาติจีนแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ถ้าหากไทยบุกไปชนะศรีลังกาได้เนี่ย อันดับ โลกของทีมชาติไทยจะดีที่สุดในรอบ17ปีซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและก็น่าติดตามมากๆว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แน่นอนนะครับชัยชนะของทีมชาติไทยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างความสุขนะครับให้กับแฟนบอลไทยที่ติดตามทีมชาติไทยชุดนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องมาอัปเดตข่าวในแคมป์กันก่อนเพราะว่า รายงานล่าสุดนะครับชัดเจนเลยว่าตอนนี้หนึ่งแข้งที่ขอถอนตัวออกจากทีมชาตินะครับก็คือในส่วนของสุภชัยใจเด็ดกองหน้าของบุรีรัมย์นะครับที่ได้รับบาดเจ็บคือเจ็บจริงผมเห็นจังหวะกระโดดหน้าประตูของเจ้าตัวเจ็บซึ่งถือว่าโชคร้ายมากสำหรับเจ้าอาร์มที่กำลังฟอร์มพีคนะครับก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยพลาดเกมที่จะบุกไปเยือนศรีลังกาโดยล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับตัวของแอนโทนีฮัสซันก็มีการประกาศเรียกวาริชชูทองครับแบ็คขวาจากสโมสร BG ปทุมเข้ามาแทนที่ของสุภชัยใจเด็ดนะครับที่บาดเจ็บหัวเข่าแล้วก็ขอถอนตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับนะครับซึ่งในตำแหน่งกองหน้าตอนนี้ในแคมป์ของเราเนี่ย ก็ยังมีจูสเบลสุนทรัพย์ มีธีรศักดิ์เผยพิมาย แล้วก็ยังมีวรเทพป้อมพันธ์ด้วยนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ครับก็ยังมีสถิติที่ต้องนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะที่ทำผลงานได้แบบดีเกินคาดนะครับผมกำลังพูดถึง ในส่วนของโกอุ้ม ธีราทรบุญมาทันในเกมที่ทีมชาติไทยปราบเอาชนะสิงคโปร์3-2ครับ โกอุ้มกลายเป็นนักกีฬาที่ทำสถิติอีกแล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของท็อป 5 นักฟุตบอลที่วิ่งมากที่สุด 5 อันดับแรกนะครับเอาท็อป 4 ก่อนเอาท็อป 5 ก่อนขอไปก็เป็นสารัชอยู่เย็นนะครับ ทำระยะรวมไปถึง 8.2 กิโลเมตร อันดับที่4เนี่ยเซอร์ไพรส์เลยณัฐพงษ์สาริยาครับกองหลังทีมชาติไทยวิ่งไปถึง 8.4 กิโลเมตร อันดับ3ครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับ ทำระยะการวิ่งไปถึง 8.7 กิโลเมตรอันดับที่2ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับวิ่งรวมกัน9กิโลเมตรซึ่งอันดับ1ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นนักเตะ วัย 35 ปีนะครับอย่างโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน วิ่งรวมนะครับ 9.7 กิโลเมตรนะครับโอ้โหเรียกว่าวิ่งเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแข้งซีเนียร์ที่โอ้โห เรียกว่าพลังไม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ยิงไป1ประตูด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์นะครับสุดๆก็คือกองกลางที่ลงไปเป็นตัวสำรองครับขวัญใจแฟนบอลไทยอีกหนึ่งคนก็คือน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับจากสโมสร ราชบุรีนะครับอาจจะพูดไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นกองกลางที่ทำหน้าที่ในการเก็บกวาดเป็นมดงานที่น่าสนใจ ตามสถิติข้อมูลรายงานออกมานะครับตัวของการลงไป26นาทีผ่านบอลสำเร็จ17ครั้งนะครับแล้วก็ key pass ไปถึง2ครั้งมีการเข้าสกัดบอล1ครั้งแต่ที่เซอร์ไพรส์และกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างก็คือตัวของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเนี่ย ผ่านบอลสำเร็จ17ครั้ง 100% ไม่เสียบอลเลยนะครับซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับจนได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้างไปในทันที ต้องบอกเล่ากันแบบนี้นะครับภารกิจของทีมชาติไทยยังไม่หมดครับต้องมาติดตามกันแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรแต่สำหรับมุมผมบอกได้เลยนะว่าทีมชาติไทยชุดนี้น่าจับตามองนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ลงทีมฝึกซ้อมนะครับเตรียมการเตรียมวางแผนงานก่อนที่จะบุกไปเยือนศรีลังกากันต่อนั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ แต่กรณีหนึ่งที่ต้องพูดนะครับว่าทำฝรั่งตะลึงนะครับฝรั่งในที่นี้ก็คือแอนโทนีฮัสซันเนี่ยตะลึงเลยนะครับเมื่อล่าสุดต้องขอบคุณคลิปคอนเทนต์จากทางธีราทรบุญมาทันด้วยที่แชร์ให้ได้เห็นนะครับว่า กัปตันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยมีความรักแล้วก็ศรัทธาในพระเครื่องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งอันเนี้ยผมพูดได้เลยนะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เจนใหญ่ครับนี่เอาพระผมไปส่อง ดูการส่องนี่ เจสามพานะ ดูพระที่คอดู โอ้โห แล้วพระเราไปส่องดูดินี่อย่ามาสวดพระผมนะครับไม่ได้นะครับคุณเจสามพานไม่ได้นะ
ไม่รู้ใครจะทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันเดี๋ยวผมดูก่อนว่าขอบตัดดีป่ะ
นี่ขอบตัดชัดป่ะพี่ ขอบตัดชัดป่ะครับ
ไม่กล้าสวดเลย
ไม่กล้าสวดนะ
แต่ผมรับซื้อกระเพาะปลาแน่นอน นี่คือรุ่นหลวงพ่อละหิงครับ
นี่ครับเปิดกูมาเลยนะกล้องอะไรพร้อม
ครับผมน่าจะเป็นกระไหล่ทองแดง
นี่
แต่หน้าตาท่านได้สึกไปแล้วแต่ว่าผมอยากมีไงผมไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนี่เป็นรุ่นหนึ่งครับ
มอง มันหนึ่งเลยนะ
รุ่นแรก ปี2467
อันนี้แท้ตาเปล่าเลยป่ะพี่
แท้ตาเปล่า
แท้ตาเปล่าแท้ตาเปล่านะ
ครับผมกรอบเนี่ยแท้แน่นอนครับผมไม่ต้องส่องกล้องคือเหรียญเขาค่อนข้างที่จะเน
นี่ เห็นไหมื่
อได้สึกไปแล้วพระใช้งาน
เลย แนวพระใช้งานนะพระใช้งานมานะ
ครับผมแน่นอนแต่อยู่นิดเดียวจิตใจของผมด้วยดีพระอารามหลวงครับผมหลวงพ่อละขิงอยู่ในใจ
นี่ ในโชว์ที่คอกินขอดูที่คอกินที่รวมๆทั้งหมดแล้วนี่เกือบ 4-5 ล้านนะเนี่ยโอ้โหดูโอ้โห
ใช่ครับเอาไปเลี่ยมมา 4-5 ล้านครับ
พี่มาเตะบอลหรือพี่มาทำอะไรเนี่ย
ล้านหนึ่งล้านสองล้านสาม ผมกลัวโดนแทงไง
แพงเพราะอะไร
ฮะ
แพงเพราะสร้อยอะ
แพงเพราะสร้อย
โดยในคลิปดังกล่าวนะครับมีธีราทรเป็นคนถ่ายนะครับและระหว่างที่ตัวเจเนี่ยกำลังโชว์พระเครื่องในคอนะครับคนที่เข้ามาทักทายก็คือแอนโทนีฮัสซันนะครับเจ้าตัวบอก not bad นะครับไม่เลวเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห พระเครื่องของเจชนาธิปน่าสนใจนะ คือแน่นอนนะครับพระที่ชนาธิปถือว่าเป็นตำนานสำหรับเจ้าตัวก็คือ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับอันนี้เจอในกองทรายนะครับชนาธิปแชร์บ่อยมากแล้วก็น่าจะเป็นพระที่ชนาธิปรักที่สุดองค์หนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับแต่องค์ต่อมาเนี่ยผมเองก็ต้องบอกว่านี่คือที่สุดของที่สุดนะครับ ก็คือพระผงของขวัญ วัดปากน้ำรุ่นหนึ่งอันนี้สุดยอดของพุทธคุณนะผมเองก็มีห้อยติดคอเหมือนกันต้องบอกว่าคนใหญ่คนโตในประเทศเราก็มีการห้อยนะครับหลวงพ่อสด วัดปากน้ำเนี่ยพระผงของขวัญรุ่นแรกกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะเจก็ห้อยติดคอมาเหมือนกันส่วนอีกหนึ่งองค์นะครับนี่คือสุดยอดนะครับ อีกตำนานนะครับจังหวัดระยองนั่นเองนะครับหลวงปู่ทิมเหรียญห่วงเชื่อมนะครับมีพระยอดธงด้วยนะครับที่ชนาธิปเอง บอกว่า มาจากหลวงปู่บุญวัดกลางนะครับซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับแล้วก็ที่เจศรัทธาเป็นพิเศษก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงแหละนะครับพระทางบ้านของชนาธิปเองที่มีความผูกพันแหละซึ่งอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคลิปนี้เปิดเสียงไม่ได้เพราะมีเสียง sound ดนตรีอยู่แต่ยอมรับเลยว่า พระในคอของชนาธิปเนี่ยเจ๋งจริงนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพุทธคุณแหละนะครับนะเป็นกัปตันทีมชาติไทยด้วยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะมีความสนใจในแง่ของพระเครื่องมากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่าผมเองเนี่ยนะครับ ได้ก็มีโอกาสทักทายพูดคุยเรื่องพระเครื่องตัวเจเนี่ยนะครับความรู้เยอะมากนะครับมาดูสไตล์ของชนาธิปกันครับแต่คนหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์สุดๆเนี่ยหนีไม่พ้นพีรดลฉ่ำรัศมีคนนี้ห้อยพระดีนะครับเหลือเชื่อนะครับ ห้อยเหรียญระฆังของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รวมไปถึงปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดด้วยซึ่งก็ต้องยอมรับ ว่าตัวของชนาธิปเนี่ยนะครับความรู้เรื่องพระเครื่องเยอะมากนะครับแล้วก็สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับอนาคตเนี่ยบอกได้เลยนี่คือเจสามพรานของจริงครับ
เอ่อ หลวงพ่อพรหมไม่วัดขนอมเหนือก็ช่องวัดช่องแคนะครับ
นี่
ผมยังไม่ชัวร์แต่ อันนี้น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะ นะครับปิดตาวัดประดู่ฉิมพีแต่เนี้ย อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมข้างหน้าเป็นเลื่อน ชมณศักดิ์นะครับ ของหลวงปู่ทวดที่
ตัวนี้ต้องดูตัวตัดปะ
ต้องดูตัวตัดแต่ว่าอาจจะต้องแงะ แต่ที่แน่ๆทองแท้
โอ้วันนี้พบกับเจสามารถอีกแล้ว
ครับผม